สวัสดีครับ ppd channel วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง mouse feet กันนะครับ ซึ่งรีวิววันนี้นะครับ ผมมีตัวอย่าง mouse feet สามแบรนด์นะครับ สามยี่ห้อนะครับ แล้วก็ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ เรื่อง mouse feet ครับ ปกติผมก็จะใช้แค่ mouse feet ที่เป็นตัวที่ติดมากับตัวเมาส์นะครับ stock mouse feet นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนเรียกร้องมานะครับ ก็เลยจะลองรวบรวมข้อมูลแล้วก็ลองทำรีวิวกันดูหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าก่อนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่ารีวิว mouse feet ครับมันค่อนข้างทำยากครับ เพราะว่ามันวัดผลยากนะครับ มันต้องใช้ความรู้สึกนะครับ มันไม่สามารถเออวัดผลเป็นตัวเลขอะไรได้นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องหา mouse feet นะครับที่เข้ากับตัวเมาส์ที่ผมมีอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสามแบรนด์นี้นะครับ ตัวแรกนะครับจาก Tiger Gaming นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็น tigerice นะครับสำหรับเมาส์ จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ อีกตัวก็เป็น corepad นะครับ ตัวนี้สำหรับ Kirin Pro อาร์ ทู นะครับ แล้วก็จาก pulsar นะครับ superglide นะครับ ตัวนี้สำหรับ Viper Ultimate นะครับ ก็ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ จริงๆมันจะมีตัว Hyperglide อีกนะครับ ซึ่งตัวนั้นนะผมหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยขอข้ามไปแล้วกัน แต่เราก็จะมีข้อมูลของตัวนั้นด้วยนะครับ ซึ่ง feet เมาส์ปกตินะครับ เขาจะทำจาก พี ที เอฟ อี ครับ พี ที เอฟ อี อีกชื่อหนึ่งก็คือเทฟลอนนะครับ เทฟลอนที่มันจะอยู่บนตัวกระทะครับก็มันเป็นพลาสติกทางวิศวกรรมนะครับ แล้วก็เออมันจะมีความแพงนะครับ แล้วก็สามารถทนต่อความร้อนได้นะครับ มักจะใช้ในการเคลือบผิวต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นฉนวนอะไรประมาณนั้นนะครับ กระทะครับที่มันไม่ติดกับอาหารไม่ติดกับอะไรเงี้ยเขาก็เคลือบเทฟลอนไว้อยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นครับ แล้วมันก็จะมี feet เมาส์อีกแบบนะครับ ก็คือเช่นแบบนี้ครับ superglide เนี่ยเขาก็ทำมาจากแก้วนะครับ มันก็จะได้ความทนที่มากกว่าพลาสติกหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีแปลกๆอีกนะครับ เช่นพวกเซรามิกนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับ แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยน feet เมาส์นะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เชียร์ให้เปลี่ยนทุกตัวนะครับ คือจริงๆ feet เมาส์จากโรงงานเนี่ยบางตัวมันก็เป็น พี ที เอฟ อี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอาจจะเคยเห็นว่าเขาจะเขียนว่า Virgin พี ที เอฟ อี นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี ที เอฟ อี นะครับ นั่นก็คือเป็นเทฟลอนล้วนๆครับ ไม่ผสมสิ่งอื่นๆเลยนะครับ มันก็จะทำให้มีความลื่นสูงนะครับ แบบนั้นนะครับ แต่มันก็จะมี feet เมาส์บางตัวรุ่นเก่าๆครับ เมาส์รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะ feet เมาส์ที่ผสม พี ที เอฟ อี กับวัสดุอื่นนะครับ เช่นผสมสีนะครับ ผสมพลาสติกธรรมดานะครับ มันก็จะอาจจะทำให้ความลื่นเนี่ยมันสู้พวกเอ่อ พี ที เอฟ อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ซึ่งเทฟลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ในเมาส์บางตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีความลื่นพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ก็แบบนั้นน่ะก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ สามารถใช้ที่มันแถมมากับตัวเมาส์เนี่ยไปยาวๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางตัวเนี่ยครับ เช่นตัว Kirin อย่างเงี้ยของโลกาเนี่ยครับเขาก็จะมี feet เมาส์สำรองมาให้นะครับ แล้วก็หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาจะมี feet เมาส์สำรองมาให้เหมือนกันนะครับซึ่งเนี่ยครับเป็น feet เมาส์ของ corepad นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น feet เมาส์จากโลกานะครับ ที่เขาแถมมานะครับ จริงๆมันเป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับ สังเกตดีๆจะมีโลโก้ สาม เอ็ม เหมือนกัน แต่เพื่อนๆลองดู ความเรียบเนียนนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยตัวของ corepad เนี่ยจะมีความเรียบเนียนกว่านะครับ เพื่อนๆลองดูตรงขอบนะครับ ตรงเนี้ยขอบมันจะมีความมน ขอบมันจะมีความมนนะครับ แต่ของโลกาเนี่ย มันจะเหมือนเป็นขอบหยักๆหน่อยๆนะครับ มันจะไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็ตรงเนี้ยอาจจะเป็นข้อที่แตกต่างนะครับ แล้วก็เมาส์บางตัวนะครับเขาก็ไม่ได้แถม feet เมาส์มาให้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย feet เมาส์มันก็จะเริ่มบางลงบางลงนะครับ เพราะการเสียดสีอะไรประมาณเนี้ยเราก็ควรจะหา feet เมาส์ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เมาส์มันมีความลื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า feet เมาส์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มี character ต่างกันนะครับ บางตัวเนี่ยทำให้เมาส์ช้าลงนะครับ บางตัวทำให้เมาส์เร็วขึ้นนะครับ คือมันอาจจะแบ่งเป็นสายแล้วกันนะครับ บางตัว feet เมาส์บางตัวเนี่ยเป็นสาย control บางตัวเป็นสาย speed นะครับ แล้วสองสายเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าสาย control เนี่ยมันจะให้ค่าการหยุดเมาส์ที่สูงนะครับ แล้วเวลาเราสะบัดเมาส์เร็วๆนะครับ แล้วทำให้เราจะเปลี่ยนเป้าแล้วหยุดเป้าอะไรเงี้ย feet เมาส์ที่มีค่า stopping เยอะๆเนี่ย หรือว่า feet เมาส์สาย control เนี่ย มันจะหยุดเมาส์ง่ายนะครับ มันจะหยุดเมาส์แล้วเมาส์มันก็จะหยุดเลยนะครับ มันจะไม่ทะเลถลายนะครับ แต่ feet เมาส์สาย speed นะครับ บางตัวเช่น feet เมาส์ของ superglide เนี่ยจะเป็น feet เมาส์สาย speed นะครับ ตัวเนี้ย เอ่อค่า stopping เมาส์เนี่ยมันจะต่ำนะครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาเราจะหยุดเป้าจะเล็งเป้าอย่างเงี้ย เมาส์ตัวเนี้ยมันอาจจะหยุดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะความลื่นของมันนะครับมันมีความลื่นสูงนะครับทำให้เวลาจะหยุดเมาส์เนี่ยมันจะยากนิดนึงคุมยากนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาเราเล่นเกมแนวที่แบบ track ไวๆอย่างเงี้ยเลื่อนเมาส์ไวๆอย่างเงี้ยเมาส์สาย speed เนี่ยจะได้เปรียบกว่าเมาส์สาย control เยอะนะครับมันไม่ต้องออกแรงแขนเท่าไหร่นะครับมันก็ไปแล้วนะครับแต่ feet เมาส์สาย control เนี่ยมันจะมีความฝืดสูงนะครับทำให้แขนเราเนี่ยจะต้องใช้แรงของแขนมากยิ่งขึ้นนะครับก็แล้วแต่ความชอบของคนแล้วกันนะครับแล้วก็นี้นะครับเป็นข้อมูลความเร็วของ mouse feet นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไปขอข้อมูลจากทาง Facebook ของ Micemod Mouse Accessory มานะครับเขาเป็นเพจที่ขาย feet เมาส์หลายยี่ห้อนะครับทั้ง superglide นะครับแล้วก็ของ corepad นะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูนะครับตามข้อมูลนะครับที่ได้มานะครับเริ่มจาก feet เมาส์ที่สาย control และกัน feet เมาส์ที่ช้าที่สุดซึ่งกราฟตัวนี้ครับเป็นกราฟที่ผมลองทำดูนะครับแล้วก็ตามความเข้าใจของผมนะครับ feet เมาส์จากโรงงานเนี่ยมันจะอยู่กลางๆนะครับความเร็วมันจะกลางๆ feet เมาส์ที่ดูจะช้าที่สุดนะครับคือ tigerice นะครับของ Tiger Gaming นะครับมันจะเป็น feet เมาส์ที่ช้าที่สุดนะครับต่อมาไวขึ้นอีกหน่อยก็เป็นของ corepad นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าของ corepad เนี่ยมันก็จะมีความช้ากว่า feet เมาส์ของโรงงานเหมือนกันนะครับเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็ tigerice ทู นะครับแล้วก็ tigerice ครับ tigerice เนี่ยผมคิดว่ามันจะใกล้เคียงกับ feet เมาส์ของโรงงานนะครับแล้วก็ Hyperglide ครับ Hyperglide เนี่ยเขาจะมีความเร็วที่สุดนะครับใน feet เมาส์แบบเทฟลอนนะครับตัว Hyperglide เนี่ยจะเร็วสุดแล้วแล้วก็ superglide ครับจะมีความเร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็น feet เมาส์แบบแก้วนะครับก็เมาส์ทั้งสามตัวก็อยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะติดให้ดูทีละตัวแล้วกันนะครับอันนี้ของ tigerice นะครับ tigerice เนี่ยตามข้อมูลเนี่ยมันจะมีความเร็วที่ใกล้เคียงกับ เมาส์ feet ของโรงงานอยู่แล้วนะครับนี่นะครับจะมีมาให้ชุดเดียวนะครับก็เริ่มแรกนะครับก็ต้องแงะออกก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้มานานเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราเราก็ควรจะหาแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ให้มันมีความเรียบเนียน มากยิ่งขึ้นนะครับ เช็ดพวกคราบกาวอะไรต่างๆนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ แกะออกมา เขาจะมีกาวอยู่แล้วนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เล็งดีๆนะครับ ตรงเซ็นเซอร์นะครับ ก็ค่อยๆวางไป ผมรู้สึกว่าของ tigerice มันจะมีความแข็งนะครับ มีความแข็งแล้วก็มีความหนากว่า feet ของโรงงานพอสมควรนะ นี่ครับทำมาพอดีรูเลยนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลองกดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันแน่นสนิทนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ feet เมาส์เนี่ยมันแกะได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือใช้ลมร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไดร์เป่าผมมาเป่านะครับ เพื่อให้มันแกะได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี่ครับเขาจะมีร่องให้เอาเล็บจิกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับคราบกาวต่างๆมันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะแกะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ฮะสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยทิ้งคราบกาวอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราใช้ลมร้อนเป่านะครับ feet เมาส์ก็จะดัดตรงได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม่ทิ้งคราบกาวเท่าไหร่ ตรงเซ็นเซอร์จะแกะยากนิดนึงนะครับ ก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดกันหน่อยนะครับ ซึ่งเขาจะแถมมานะครับ ทั้งตัว tigerice นะครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวนะครับ แล้วก็อันนี้เขาจะให้มาสองชุดนะครับ เดี๋ยวลองติดเลยแล้วกัน แผ่นมันจะมีความหนักนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความหนักกว่า feet โรงงาน แล้วก็ผิวจะนวลๆหน่อย จริงๆ feet เมาส์อันนี้มันเป็นของเมาส์ตัวอื่นนะครับ แต่มันสามารถใช้กับของโลกาได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว โลกาเขาเป็นเมาส์ โอ อี เอ็ม นะครับ ก็คือไปซื้อลิขสิทธิ์เรื่องรูปทรงมานะครับ มันทำให้สามารถใช้กับ feet เมาส์ตัวอื่นได้เหมือนกัน ชัดเจนครับ feet เมาส์รู้สึกว่ามีความลื่นน้อยกว่าเดิมนะครับ เป็นสาย control แล้วก็ของ superglide นะครับ กับ Viper Ultimate นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะกันสดๆนะครับ superglide เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งคือเขาจะมีสีนะครับ มีสีแปลกๆนะครับ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะครับ ของ superglide นี่จะให้สติกเกอร์มานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิธีติดนะครับ วิธีติดของ Viper นี่มีสองสีนะครับ คือขาวกับเขียวนะครับ แล้วก็เนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีลูกเล่นใช่ไหมครับเป็นเขี้ยวงูนะครับ แล้วก็เขียนว่า superglide Glass นะครับ คือความเท่ของ superglide อยู่ตรงนี้ครับ คือเรื่องของลวดลายนะครับ เรื่องของสีแปลกๆใหม่ๆนะครับ จะค่อนข้างแตกต่างกับ feet เมาส์ยี่ห้ออื่นนะครับ เดี๋ยวขอลอกของเก่าก่อนแล้วกัน แต่ผมเน้นนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนก็ทักมาถามผมเหมือนกันนะครับ เขาก็ถามว่าเรื่องของ เอ่อแผ่น superglide เนี่ยมันจะมีความหนานะครับ เพราะว่ามันเป็นแก้วนะครับ มันจะมีความหนากว่า feet ปกตินะครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะเกิดปัญหาเรื่องของ lift off distance นะครับ เรื่องของเซนเซอร์มันไม่อ่านค่า เพราะว่าตัวเซนเซอร์กับพื้นเนี่ยมันห่างกันเกินไปนะครับ เราก็อาจจะต้องไป ปรับเรื่องของ lift off distance ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียข้อเสียหนึ่งของ เอ่อ feet เมาส์ที่มันมีความหนากว่าปกตินะครับ ของ Razer นี่แปะมาแน่นนะครับ มันยังมีคราบกาวแล้วก็ทิ้งคราบกาวไว้พอสมควร เดี๋ยวต้องเอา แอลกอฮอล์มาเช็ดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นแก้วครับ ด้วยความเป็นแก้วเนี่ยมันจะทนกว่าแบบเทฟลอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ superglide นะครับ คือความทนทาน แล้วก็ตัว mouse feet ของเขานะครับ มันจะมีความมนนะครับ ขอบเขาจะไม่คมขอบเขาจะมนๆหน่อยนะครับ ทำให้เวลาเรา สะบัดเมาส์หรือยกเมาส์หรือตวัดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยไอความมนเนี่ยมันจะไม่ทำให้เกิดผลกับแผ่นรองเมาส์เท่าไหร่นะครับ มันพูดง่ายๆคือมันมีความ smooth มากขึ้นนะครับ ตรงนี้กาวค่อนข้างแน่นนะครับ ตัว superglide กับ corepad นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Micemod Mouse Accessory นะครับ ลองไปถามรุ่นเขาดูนะครับ แล้วก็ superglide เนี่ยเขาจะค่อยๆมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะครับ เออค่อนข้างแข็งนะครับ เป็นแก้วนะ มีความหนากว่าเดิมชัดเจนนะครับ มีความหนาพอสมควร เฮ้ยแต่สวยนะครับของ superglide เนี่ยสวย ยิ่งถ้าเพื่อนๆเห็นของ Final Mouse เนี่ยจะมีลายที่สวยมากเลยนะครับ รู้สึก Viper วี ทู Pro เขาจะเปลี่ยนรูปแบบของ Mouse Feet ด้วยนะ นี่นะครับ สวยครับเป็นรูปเขี้ยวงู แล้วก็ขอกดไปสักพักหนึ่ง เรียบร้อยครับ ผมติดเสร็จเรียบร้อยทั้ง สาม ตัวนะครับ ต้องบอกว่าตามความรู้สึกเลยครับ ตามข้อมูลเลย อันเนี้ยมันมีความลื่นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า จี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยผมใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็การที่เปลี่ยน feet เป็น tigerice เนี่ยมันทำให้ตัวเมาส์กลับไปลื่นอีกครั้งนะครับ เหมือนตอนที่ผมเพิ่งใช้ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่ามันจะลื่นกว่า feet โรงงานตอนที่ผมใช้ครั้งแรกนะครับ รู้สึกจะลื่นกว่านะครับ แล้วก็คุณภาพน่าจะค่อนข้างโอเคนะ ของ corepad ครับ ของ corepad เนี่ยชัดเจนว่ามันเป็น feet เมาส์สาย control ครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นครับ รู้สึกว่ามันจะมีความช้าลงหน่อยนะครับ มีความช้าลงนิดนึงนะครับ ส่วน superglide ครับ superglide เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นแก้วนะครับ มีความลื่นที่สุด ใช่ครับ มันลื่นที่สุดจริง ๆ นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเมาส์มันจะสูงขึ้นหน่อยนะ เพราะว่า feet เมาส์มันมีความหนากว่า feet เมาส์โรงงานนะครับ ลื่นครับ ลื่นมาก ลื่นมาก ลื่นจริง ๆ
Breach kill. Leave us. Three down. Four down.
Three down.
Meko. Bye bye. You dead. Ghost boy, bye bye. I killed them. Killer. Just swag. Too easy, too easy. Trinity, you're welcome.
ก็จากการที่ได้ไปลองเล่นมานะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน work มากๆนะครับสำหรับ feet เมาส์ที่เปลี่ยนนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้ว feet เมาส์โรงงานมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ มันเป็น feet ที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ไประยะหนึ่งแล้ว feet มันเริ่มมีความช้าลงนะครับ เราก็แค่หา feet มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อาจจะเลือก character ที่เราชอบนะครับ ชอบแบบช้านะครับ หรือว่าชอบแบบเร็วนะครับ หรือว่าชอบแบบกลางๆนะครับ ก็ลองเลือกดู แล้วผมก็ต้องบอกว่า feet เมาส์แต่ละอันนะครับ มันก็มีความเหมาะสมกับแผ่นรองเมาส์แต่ละแบบด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับข้อมูลตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราก็ต้องหาเองว่าเราชอบแผ่นรองเมาส์แบบไหน มันเหมาะสมกับ feet เมาส์แบบไหน ซึ่งตรงนี้ผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกัน เช่นครับ feet เมาส์ที่มีความขรุขระมีความหยาบเนี่ย มันก็อาจจะเหมาะกับตัว superglide ก็ได้นะครับ เพราะว่า superglide เนี่ยมันเป็นแก้วนะครับ เพื่อนๆลองนึกว่าเราเอาแก้วเนี่ยไปลูบกับอะไรที่มันขรุขระขรุขระเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความขรุขระนั้นอ่ะไม่ได้ส่งผลต่อ superglide เท่าไหร่นะครับ คือ feet เมาส์แต่ละแบบนะครับ มันก็ส่งผลต่อผ้าแต่ละแบบเหมือนกันนะครับ บางอันนะครับมันเร็วบนผ้าหยาบนะครับ บางอันมันเร็วบนผ้าเรียบนะครับ บางอันมันกลางๆสมดุลสมดุลนะครับ ก็ต้องลองไปศึกษากันดูอีกที ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะต้องเจาะลึกไปอีกแบบเหมือนกัน ซึ่งเทฟลอนพวกนี้ครับมันเป็นเทฟลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็อาจจะดีกว่า feet เมาส์ของโรงงาน เช่นของซูวี่ครับ ของซูวี่เนี่ยผมคิดว่ามัน ไม่ใช่เทฟลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการผสมสี เช่นสีดำอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยน feet เมาส์เนี่ย มันอาจจะทำให้เมาส์อ่ะมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ครับเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันให้เพื่อนๆได้ลองตัดสินใจดู แล้วก็เป็นข้อมูลมานำเสนอกัน ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆจะใช้ feet เมาส์โรงงานก็ไม่ผิดนะครับ มันก็ยังสามารถเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนดู แล้วก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันว่า feet เมาส์ตัวไหนมันเป็นยังไงนะครับสำหรับรีวิว mouse feet วันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับรีวิวหน้าของช่องเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ